มาดูข่าวนี้ดีกว่าเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นเป็นประเด็นมากๆเลยนะครับใน Google Trend เนี่ยถ้าใครได้
อือหือ
search หรือว่าได้เปิดดูประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีการ search มากที่สุดใน Google เลยในตอนนี้
แม้แต่พัดเองยังอยากรู้อยากเห็นมาก
ใช่แล้วนะครับเป็นเรื่องราวของคุณทับทิม วี อาร์ โซนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าเรื่องราวจะไปถึงไหนกันบ้างแล้วครับ หลังจากที่เป็นข่าวฮือฮานะครับทางโลกโซเชียลได้เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับสำหรับกรณีของพิธีกรวัยรุ่นชื่อดังทับทิมมัลลิกาครับที่ถูกหญิงสาวเจ้าของ Facebook นะครับที่ใช้ชื่อว่าสุพิชยานะครับที่ได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็แฉทับทิมว่าเคยแย่งแฟนตนเองโดยอ้างว่าทับทิมเนี่ยนำเสื้อของฝ่ายชายมาใส่และโพสต์นั้นเนี่ยก็ได้ถูกแชร์บนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วเป็นเหตุให้ทับทิมนะครับและปลื้มพร้อมทนายทำคลิปแถลงที่มีการปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวพร้อมเตรียมตั้งข้อหาแจ้งความสำหรับผู้ที่สร้างข่าวนี้ขึ้นมาด้วยครับ
ผ่านมาได้ไม่ถึงสองวันนะคะก็มีการเผยแพร่คลิปหัวข้อเจ้าของ Facebook กุข่าวฉาวรับสารภาพผิดแล้วซึ่งหญิงสาวที่อ้างว่าเป็นเจ้าของ Facebook ค่ะออกมายอมรับผิดว่าตนเนี่ยเป็นคนโพสต์โกหกเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมตั้งโต๊ะชี้แจ้งเคลียร์ชี้เลยนะคะว่าเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาเองทางด้านทัพทีมค่ะเผยมีหลักฐานชัดเจนว่าในวันที่ถูกกล่าวหานั้นตนได้ไปทำงานที่จังหวัดขอนแก่นและได้ไปกับกลุ่มเพื่อนศิลปินส่วนเสื้อที่ใส่คลุมนั้นเนี่ยเป็นของนักร้องหญิงคนหนึ่งไม่ใช่ของศิลปินชายตามที่เป็นข่าวนะคะ
สวัสดีค่ะ เป็นเจ้าของ Facebook นะคะที่ได้ปล่อยรูปภาพของพี่ทับทิมกับนักร้องคนหนึ่งก็คือ จะมาขอโทษพี่ทับทิมที่เมจิได้โพสต์ลงไปใน Facebook ส่วนตัว ซึ่งทำให้เกิดการแชร์ไปในพันทิปแล้วก็เว็บข่าวต่างๆ ค่ะทำให้ทางวีอาโซแล้วก็พี่ทับทิมได้เสื่อมเสียชื่อเสียง อันนี้คือไม่มีเหตุผลที่จะโจมตีให้เสื่อมเสียหรือว่าอะไรก็คือรู้เท่าไม่ถึงการแชทนั้นที่เมจิได้คุยเป็นกลุ่มคนที่ไม่ประสงค์ดีก็คือแบบปลอมตัวมา เขาไม่ไม่ได้ไม่ได้เคยคุยกับเมจิส่วนตัวค่ะ
จริงๆมีพยานหลักฐานนะคะว่าตามที่ในเนื้อหาข่าวนะคะได้เขียนว่าคือได้ไปมีสัมพันธ์รักกับนักร้องคนหนึ่งนะคะแล้วก็เอาเสื้อของฝ่ายชายมาใส่นั้นไม่เป็นความจริงนะคะเพราะว่าวันนั้นทัพทิมได้ไปงานแนะแนวให้กับมหาวิทยาลัยพร้อมกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่เป็นดาราอันนี้จะเป็นภาพข่าวที่ ที่โดนโจมตีมานะคะว่าเอาเสื้อของนักร้องฝ่ายชายมาใส่แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือวันจริงเนี่ยก็ยืมนักร้องผู้หญิงอีกคนนึงนะคะเป็นเสื้อของน้องผู้หญิงที่มาด้วยกันซึ่งอันนี้เป็นภาพจากทางมหาลัยส่งมาให้อันนี้ก็เป็นหลักฐานยืนยันค่ะว่าไม่ได้ไปทำอะไรเสื่อมเสียชื่อเสียงจริงๆค่ะก็รับคำขอโทษของน้องนะคะแล้วก็ทัพทิมเจอเหตุการณ์นี้ก็พูดได้เลยว่ามีผลกระทบหลายอย่างมากนะคะที่ตัวทัพทิมเองก็ไม่รู้จะกู้คืนมาได้หรือเปล่านะคะแต่ก็ขอความเห็นใจแล้วก็ความเป็นธรรมด้วยนะคะก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ ไปเต็มที่แล้วนะคะก็ขอบคุณทุกข้อความที่ให้กำลังใจมานะคะอ่านตลอดค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับก็ได้เห็นคลิปกันไปแล้วนะครับก็เคลียร์กันไป
บางทีต้องเป็นบทเรียนเราอาจจะคิดว่าเราอยู่ไกลๆเราอยู่หลังคอมพิวเตอร์เขาไม่รู้หรอกเราก็โพสต์เมาส์มอยอะไรกันไปแต่บางทีพอได้รับการแชร์ต่อไปจนถึงเรื่องของสาธารณะลงเว็บบอร์ดเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาหาเราได้นะ
ใช่ อืม ใช่ ครับ เดี๋ยวนี้มันง่ายมากนะแค่กดแชร์ปุ๊บคนก็แชร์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 ไปปุ๊บจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาใหญ่โตแบบนี้แต่ว่าได้ข่าวว่ามันยังไม่จบด้วยเรื่องนี้มีอีกหลากหลายประเด็นเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเราจะเก็บมาฝากกันแน่นอน
อืม ค่ะ